ที่มาเรียนวันแรกครับ
ค่ะก็สนุกดีค่ะสอนเข้าใจง่ายค่ะแล้วก็ คนที่ไม่เคยมีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้เข้าใจง่ายๆเลยค่ะ
ครับเคยมีพื้นฐานในการซ่อมนาฬิกามาก่อนไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะเป็นศูนย์ไม่
ผมก็เลยอยากมีโอกาสมาเรียนรู้เรื่องการซ่อมนาฬิกาการล้างการดูแลนาฬิกาครับ
สวัสดีครับชื่อปาร์คนะครับตอนนี้ก็เรียนไปทั้งหมด3คอร์สแล้วนะครับมีคอร์สซ่อมนาฬิกาคอร์สใช่ไหมพี่แล้วก็มี chronograph แล้วก็ตอนนี้มา ขัดตัวเรือนแล้วก็เดี๋ยวจะรอเรียนทำพรายน้ำอีกทีหนึ่งครับ
หมอตัวครับเป็นสัตวแพทย์ครับก็มาเรียนคอร์ส basic ที่ OVERWRIST ครับ
ค่ะชื่อปายนะคะเป็นนักเรียนที่เรียนที่ Modify Watch ค่ะ
อันนี้พี่ปายเรียนมาแล้วกี่คอร์สคะ
เรียน2คอร์สค่ะมีคอร์สซ่อมกับคอร์สขัดค่ะ
อ๋อ
ผมชื่อจริงว่านายสารณสุกลานะครับชื่อเล่นชื่อว่านนท์นะครับตอนนี้กำลังเรียนซ่อมนาฬิกาอยู่ที่บริษัท Modify Watch ครับ
ครับผมชื่อบอสนะครับ ปัจจุบันก็ทำอาชีพทนายความอยู่ครับสนใจเรื่องเชื่อซ่อมนาฬิกาก็เลยมาสมัคร เรียนที่นี่ครับ
เนาะก็คือเป็นการเรียนรู้นาฬิกาซ่อมเองขั้นพื้นฐานเนาะซึ่งตอนนี้เรียนระบบคอร์สไปแล้วแล้วก็กำลังจะศึกษาระบบ automatic นะคะ
รู้สึกได้ความรู้เยอะเลยครับตั้งแต่แบบ basic เครื่องควอตธรรมดาจน เป็นเครื่อง ET จนเป็นเครื่องไขลาย จนเป็นเครื่อง automatic ก็ได้ความรู้มหาศาลเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมชื่อสตีฟนะครับ
ครับ
มาเรียนที่นี่ตั้งแต่คอร์สแรกสุดคือคอร์สซ่อมนาฬิกาพื้นฐานแล้วก็ ตอนนี้กำลังเรียนคอร์ส chronograph อยู่ครับ
ได้เลยครับชื่อไกด์ครับชื่อเล่นฮะ ก็วันนี้ก็เป็นนักเรียนฮะมาเรียนที่เนี้ย OVERWRIST นะครับหรือ Modify Watch นะครับเป็นวันแรกเอ้ยไม่ใช่วันแรกแล้วนะ วันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่สอง
อ๋อวันที่สองแล้วเนอะ
ภาษาเราให้เราได้ยินด้วยนะคะไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีเป็นภาษาเราน่ารักมากเลยนะคะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อทัน
ชื่อคุณทันนะคะ อันนี้มาจาก
ลาว
มาจากลาว
ผม ชื่อสุภโชคนะครับชื่อเล่นชื่อโชคครับก็เรียนกับที่นี่ไปทั้งหมด3คอร์สเลยครับผม ตั้งแต่คอร์สเริ่มต้น แล้วก็ จนถึงคอร์สขัดตัวเรือนพวกนี้ครับผม
สวัสดีครับ อิสลามอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม สวัสดีครับผมชื่อยีนะครับมาจากนราธิวาส เป็นนักเรียนที่มาจากนราธิวาสนะครับ
อยากถามความรู้สึกที่ได้มาเรียนที่นี่หน่อยครับ
ความรู้สึกสำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกประทับใจมากครับ ที่ได้เจอกับอาจารย์ใจดี มีประสบการณ์ แล้วความรู้ก็เยอะเทคนิคไม่เหมือนกันครับ
ชื่ออนันต์โลศิริปัญญาครับ ตอนนี้อายุ 28 ปีครับ
ครับ
ก็ ซ่อมปกติก็ทำงานซ่อมรถยนต์อยู่ครับผม แล้วก็สนใจที่จะมาลองซ่อมนาฬิกาดู เพราะมีความชื่นชอบ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สัมภาษณ์นิดนึง
อันนี้หนึ่งนักเรียนของเรานะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึง
ครับ
วันนี้มาเรียนอะไรคะ
การขัดครับ ขัดตัวเรือนแล้วก็